นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงยายมะละกอมาให้กินมาลังวางนี้วางตรงนี้เออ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  อ่ะอ่ะเออจ้าจ้า อืมช้อนช้อนโอ้มีช้อนอันเดียว นี่ คอยกระไดให้ยายตักให้ลูก ตักให้นะคะ โอ้ยายว่าหายไปไหนเนาะ เอ้า ยายว่าหายไปไหนนะ กินไหมลูก เออกินมะละกอ มะละกอสุก อืมไม่ได้ เออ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 ใส่ช้อนอ่ะโอ้โห ยายตักให้นะ มันไม่ออกไงลูก ได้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  อืม
ยังอยู่เลย
อืมเอออยู่บนต้นโอ้ซี่ไส้ต้นมะขามอยู่บนต้น อร่อยไหมลูก
น้องลอย
อืมอร่อยน้องเพชรอร่อยไหมลูก
วุ่นวุ่นแล้วจบ
อ๋ออยู่บนต้น น้องเพชรอร่อยไหมคะ
จบ
อ๋ออยู่บนต้น อืม
นักได้แล้ว
โอ้ไปแล้วอืมไปแล้วเหรอคะ
วง
ก็ต้องได้กินเห็นไหม เราปลูกไว้เราก็ได้กินเนาะ ตา เก็บเนี่ย หน้า หน้าน็อกดาวน์ หืม อะไรนะลูกอืมอืมหนูอย่าลงไปเหยียบนะ เหยียบนะคะมันจะตีนมันจะสกปรกนะคะเนี่ยเห็นไหมหนูใส่รองเท้าอยู่ ไม่ได้นะคะ
เปลี่ยน
จ้าเปี้ยนเลยเห็นไหมอันนี้เปื้อนแล้วลูกยายเอาทิ้งนะคะ
นิ่งนิ่ง
อืมทิ้งเลยยายทิ้งละยายทิ้งแล้วหนูมาเล่นกับตาเหรอลูก อืม ยายบีไปอาบน้ำ ก็เลยถามยายบีว่าเด็กๆอยู่ไหน
นิ่งเลย
เออทิ้งเลยลูกเออทิ้งเลยเออทิ้งเลยเออ โดนอะไร โดนของตาเลย
นาลาตา
เคลียร์เองแล้วตายจ้า อืมเอาไหมเออเอาไหมโอ้ยป้อนกันพวกนะพี่น้องเอออ่ะ อ่ะอ่ะน้องเพชรพี่พลอยป้อนน้องด้วยนะลูกนะพลอยป้อนน้องด้วยเด้ออ่ะ อ่ะพี่พลอยป้อน ได้ไหมมีไหม มายายแคะให้ก่อน ไป อืม อ่ะ อึ๊บอ่ะป้อนน้องด้วยอ่ะป้อนน้องด้วยนะคะ ป้อนโอ้ยแม่มึงนี่ ปาด โอ้โหสูข่อยสูสูคันบ่บัดนี้ ได้จับให้ได้เลยลูกจับให้ได้นะ เฮ้ยอุ้ยนี่ไงอยู่แขน นี่นี่อยู่แขนหนูนี่อ่ะจับลูกจับจับ <laughs> โดนยายอยู่กับยายอยู่กับยาย ไป โอ้ตะกะแตน ตะกะแตนอยู่
ไปไปไปกัน
อืม เออไปไป